กลับมาชมการถ่ายทอดสดกันต่อครับ สำหรับการแข่งขันวีโก้ Takraw Thailand League ครั้งที่สิบครับเป็นการพบกันระหว่างจังหวัดนคร Ratchasima เจ้าบ้านครับพบกับจังหวัด Loei ครับ จังหวะขึ้นทำของธินกรมา ทำได้สวยครับ เริ่มเครียดบ้างแล้วครับ อ้าว อยู่ครับกิติศักดิ์ชงให้มาผิดพลาดเองครับทางด้านของธินกรครับ ไประแวงไประวังบล็อกมากไปหน่อยครับ นี่ครับ อืม
หนึ่งเท่า
เสิร์ฟได้ดีครับรัฐเดชน้อยเจริญ เลยสู้ๆจากคุณคิลเลอร์เจ็ดห้าครับอ้าวมาแล้วครับกองเชียร์จังหวัด Loei โคราชก็มีมาเยอะนะครับ นครปฐมก็เดี๋ยวรอสัปดาห์ต่อๆไปครับ
หนึ่งสอง
สมสกุลแม่ปั่นหยอดครับแม่หล่อเหลือเกินครับเสิร์ฟลูกนี้ อือหือ เนี่ยครับ พอปั่น ลูกนี้พ้นปลายเท้าไปแล้วเนี่ยเก๊กหน้าหล่อรอเลยครับสมสกุลครับ
สองเท่า
มีสไตล์ด้วยครับดูสิครับดูดูดูคราวครับ <laughs> โอ้โหพิพัฒน์งัดขึ้นมาสิริพงษ์ขึ้นโอ้ต้องชมตั้งแต่พิพัฒน์แล้วครับ พิพัฒน์บัวชัยสุวพงศ์ครับ ภาพใช้ครั้งหนึ่งเนี่ยสุดเอื้อมนะครับเท้าขวา แล้วก็ชงด้วยขวาอีกทีหนึ่งสิริพงศ์ครับ โอ้สาอกสาใจครับโคราช
สาม
เสิร์ฟครบสามครั้งครับเป็นเกมเสิร์ฟของอ้าวเป็นเกมเสิร์ฟ ของจังหวัด Loei เอาละครับได้เสิร์ฟสามครั้งนี่ได้มาสองเสียไปหนึ่งอ้าวไม่เป็นไร คราวนี้เป็นเกมเสิร์ฟของโคราชบ้างครับ เนี่ยนะครับฝั่งละสามครั้งนะครับไม่ว่าลูกจะได้จะเสียนี่ต้องเปลี่ยนเสิร์ฟทันที ชนะกันสิบห้าครับแต้มไปจบที่สิบห้าแต้มครับแล้วก็แข่งขันผลแพ้ชนะนี่สามในห้า set กติกาใหม่ครับเพื่อความเร้าใจว่าอย่างนั้นโอ้โหเสิร์ฟดีครับรัฐเดช จี้ไปทาง นั่นแหละครับเท้าซ้ายของ กิตติศักดิ์ครับ สามตำแหน่งในสนามนี่ นั่นแหละครับตัวชงนั่นแหละครับ เรียกว่าพื้นดีที่สุดว่าอย่างนั้นแต่ว่าลูกนี้มันแรง สี่ต่อสามเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งอ้าวยังอ้าวออกบอลจังหวะแรกไม่ดีทางด้านของ ทางด้านของสมสกุล เนี่ยครับ อืมฮึมา เสียดายครับสมสกุลเองก็คงจะเสียดายไปด้วยแหละครับ ลูกมาไม่ยากครับถือว่าไม่ยาก
ห้าสาม
รัฐเดชสองลูกนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ห้าสามไปแล้ว เอาละครับคราวนี้ ไม่ยากครับธินากร
Loei ได้แต้ม
เนี่ยครับพอออกจังหวะแรกดีคนยกยกให้สวย ตัวทำก็ทำงานง่าย
สี่ห้า
<laughs> มีแฟนๆบอกว่าดาวสกุลน้อยเจริญนี่มาจากลพบุรีหรือเปล่า
นครราชสีมาได้แต้ม
<laughs> โอ้ยลูกนี้ แม่เมื่อสักครู่นี้ผมดูไม่ทันครับ เสียจังหวะมาแล้ว แต่ว่ายังเอากลับไปได้ครับ
สี่ หก
สี่ต่อหก
ลูกออก
ลูกออกไกลเลยครับ ไม่โดนใครด้วย ฉีกไปอีกแล้วครับ เจ้าบ้าน
สี่เจ็ด
ยกขึ้นสวยครับพิพัฒน์สิริพงษ์แตะเบาๆ
นครราชสีมาได้แต้ม
อ่า ดูภาพใช้ครั้งหนึ่งครับ ขึ้นครับ เห็นบล็อกมาแล้วครับแตะเบาๆ
ที่
ขอบคุณนะครับแฟนๆที่ส่งข้อความผ่านหน้าจอครับ
แปดสี่
ทาง สี่สองสองหนึ่งห้าหกห้า ขึ้นครับธินกร
ดี Loei ได้แต้ม
อ่า เป็นแต้มของจังหวัดเลย
ไม่รู้ว่าตีหรือว่าหยอดครับจับทางยาก ถือเป็นผู้เล่นที่ มือดี
นอกจากมวยไทยแล้วเนี่ยนี่แหละครับกีฬาที่พวกเราภาคภูมิใจนะครับแล้วก็พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเป็นกีฬาสัญชาติไทยจริงๆครับ แม้ว่าจะมาเลก็เถียงอยู่นะครับว่าเขาเนี่ยครับเป็นต้นตำรับของ
Ratchasima ได้แต้ม
Sepak Takraw เราก็ว่าเราแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าต้นต้นตำรับหรอครับแต่ตอนนี้ของไทยเบอร์หนึ่งของโลกครับ
เลยเลยก็
นี่ครับโฉมหน้าของรัฐเดชน้อยเจริญ สูงยาวโย่งครับ มีกองเชียร์สมสกุลสู้ๆมาด้วยครับ สมสกุลเสมียนกุล จากจังหวัดเลย
ที่หนึ่งนั้นก็คือผู้ที่ขานแต้ม ผู้ตัดสินที่สองจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็สำหรับผู้ช่วยผู้ตัดสินอีกสองท่านจะอยู่ที่เส้นเพราะนั้นเรียกว่าผู้ตัดสินที่หนึ่งผู้ตัดสินที่สองและก็ผู้ช่วยผู้ตัดสิน ครับทั้งสี่ท่าน ทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสิน
หมดเวลาครับนักกีฬาลงสนาม
แต่ขณะนี้นั้นนครราชสีมา
สำหรับโปรแกรมถ่ายทอดสดของ T-Sport นะครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับแฟนๆครับจะได้ติดตามกันได้ถูกนะครับ แต่รับรองว่าตลอด ฤดูกาลแน่นอนครับ
เก้า
โดยทางด้านของท่านกนกพันธ์จุลเกษมนะครับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยในฐานะประธานบริหารสถานีทีวีกีฬานะครับท่านเองก็
เลยได้แต้ม
อยากจะส่งเสริมกีฬาของไทยนะครับทุกระดับชั้นครับ ให้แฟนๆได้ชมกัน ให้สมกับที่ T-Sport เนี่ยเป็นสถานีทีวีกีฬาเพื่อประชาชนจริงๆ
หก เก้า
หกต่อเก้าครับตามหลังอยู่สามแต้ม สมสกุลปั่นหยอดมารู้ทันแล้วครับพิพัฒน์สิริพงษ์ขึ้นโอ้โห
Ratchasima ได้แต้ม
ไม่พลาดแล้วครับสิริพงษ์ โอ้สอง set เสร็จเศษมาเนี่ยสิริพงษ์เพิ่งฟาดไปโดนบล็อกครั้งเดียวเองครับนอกนั้นเขาไม่พลาดเลยครับ จังหวะนี้ก็เช่นเดียวกัน
หก สิบ
ใส่เสื้อเนชั่นแมนสีแสดกองเชียร์
สมสกุลเสิร์ฟ แม่ยัง
แล้วลูกนี้
โยให้สวยอาแล้วครับอ้าวไปยืนขาตายธินกรแก้ไข
โอ้ต้องชมครับ
เลยได้แต้ม
โอ้โห
ที่น
แม่แต้มนี้
เทพยังคงมีสมาธิที่ดีครับไม่ตก
ยืนมือไปหน่อยครับสมสกุลเมื่อสักครู่ดูจังหวะ
เจ็ด
ของสิริพงษ์ฮะขึ้นหลอกมันล้นไปแล้วครับ
ลูกนี้
ธินกร
รัตเนตเจริญ
ออกจังหวะแรกมาแม่เกือบไม่ทันครับแก้ไขครับธินกร
มาเป็นเจ็ดต่อสิบ
มีโชคด้วยครับจังหวะนี้
สิบ
บวกฝีมือ อือหือ เหนียวเหลือเกินครับอ้าวแม่ยัดใส่ตัวไปเลยครับสิริพงษ์ โอ้โห
ยกเลย
นี่ครับ โดนฟาดยัดใส่ตัวแบบนี้นี่เสียฟอร์มอะครับแม่ ไม่เจ็บครับเจ็บตรงที่หัวใจครับ
ดี
เมื่อกี้จะเห็นว่าอาจารย์พงศ์พิเศษกุลพยายาม
ก็เสียฟอร์มเล็กๆครับ
หันมาแล้วยกมือขอโทษ
ไม่เป็นไรครับขอกันกินมากกว่านี้
เสมียนกุลเพราะว่าลูกนั้นอาจจะโดนแบบยัดเข้าไปลูกกระเดือกครับก็ไม่เจตนา
สู้กันต่อ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับแต้มห่างสี่แต้ม
เจ็ด
มารยาทที่น่าชื่นชมครับ
รัฐเดชน้อยเจริญกิตติศักดิ์
ดู
ออกจังหวะแรกได้ดีนะครับแล้วก็ตามมาชงธินกรก็ฟาดไปเรียบร้อย
บอลพันเทพนี่ถ้าร่างกายดีๆแล้วก็น่าจะเป็นผู้เล่นที่ น่าเลยตรงเดียว
แม่แฟนๆจากจอหอบอกว่าถ่ายทอดอีกแจ้งด้วยนะครับ
เกรงใจ
จอหอก็อยู่โคราชนะครับทางออกไปทางขอนแก่น
วันนี้สิริพงษ์นี่ก็
สิบเอ็ด แปด
สิบเอ็ดแปด
ธรรมดา
สมาธิครับรัฐเดช โอ้โหเกี่ยวด้วย อ้าวยังอยู่ ยังอยู่พิพัฒน์ยกให้สิริพงษ์ขึ้น อืม แม่ ข้างเท้าด้านนอกครับ
เอาศีรษะครับของลูกนี้โอ้โห
แล้วก็ยกขึ้นมา
นี่
สิริพงษ์ก็ออกสบายครับพิพัฒน์ก็เลยยกให้สวย ขึ้นบล็อกมาเป็นหอคอยคู่ครับ
โคราช ลูกแรกที่ทำเอาเสียวว่าไปทั้งอัฒจันทร์ ดีว่าลูกที่สองแก้มาดี มาดู
สิบสองแปด
น้องยาวเสิร์ฟต่อ
สิบสองแปด ยกให้สวยครับกิติศักดิ์ธินกรขึ้นเอายังอยู่ครับโอ้โหพิพัฒน์เหนียวแน่นหนึบ กลับไปทางธินกรบ้างยังไงครับอ้าวประคองมาครับแก้ไขมาเป็นโอกาสของสิริพงษ์ ยังอยู่ครับธินกรคนเดียวเลยครับโอ้โหวันแมนโชว์โอ้ โหเกมนี้แม่เป็นแต้มคุณภาพจริงๆครับ โอ้โห
ธินกรตบลูกนี้
แม่แต้มนี้ได้มานี่ขวัญกำลังใจมาอีกเพียบเลยโคราช
ดูนะครับ
นี่แก้ไขมาแล้วนะครับธินกร พิพัฒน์ ยกให้ครับ สิริพงษ์ขึ้นแตะหลอกครับแต่ยังอยู่ครับคราวนี้ก็เป็นการโชว์ของธินกรโอ้โหพริ้วจริงๆฟาดไปแล้วก็แหม่จังหวะรองได้ครับโอ้โหแล้วไปลงแดนของ จังหวัดเลย
เทพนั้นตีไปนี่ถือว่าเป็นลูกที่สวยงาม
สี่
ไม่ทราบว่าไปโดนอะไรครับกระดอนกลับมาเมื่อกี้ผมดูไม่ทัน
เปลี่ยนตัวด้วยสิครับโคราชแม่
คุยกันทุกคนที่นี่ต่างคนต่างยอมรับว่าทีเด็ด
เปลี่ยนเป็นทางด้านของสิบตรีลือชัยคัดเนเร็วลงมาครับ
สิบสาม
แม่เปลี่ยนม้ากลางศึกจะมีปัญหาหรือเปล่าแต่ว่าแต้มนำอยู่ครับ แม้ว่าจะเป็นเกมเสิร์ฟของจังหวัดเลย แจกแต้มให้กับโคราชไปอีก ทางสตาฟโค้ชก็คงจะมั่นอกมั่นใจแล้วครับ set นี้นี่ยังไงก็อยู่ในมือแน่นอน เนี่ยครับ ลือชัยคันเนเร็วครับแทนรัฐเดชน้อยเจริญ
หนึ่งเกม
แต้มเดียวเกมครับ
สิบสี่
อ้าวเสิร์ฟดีครับสมสกุลพิพัฒน์ แหม เรียบร้อยครับ
สิบห้าแปดเกม
เหนียวจริงๆครับวันนี้พิพัฒน์แล้วก็สิริพงษ์นี่ก็ ขึ้นชัวร์ครับ ชนะไปครับ ทางด้านของ แมวป่าทำมินครับ เป็นสองต่อหนึ่ง set แล้วนะครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับกลับมาพบกันใน set ต่อไป
ใน set ที่สาม นครราชสีมาชนะสิบห้าแปดนักกีฬาครับ